ไม่มั่นใจว่าเรามีหน้าร้านหรือว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า มาที่นี่ได้เลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นกางเกงทรงกระบอกเล็กนะคะ วัยรุ่นชอบมากเวลาใส่ทำงานก็จะรวบรัดกระทัดรัดนะคะ เรามีให้เลือกกันถึง สิบสาม สีนะคะ แล้วเรามีรุ่นให้เลือกกันเยอะแยะมากมายเลย อย่างรุ่นแรกของเรานะคะ จะชื่อรุ่น Hangout นะคะ Hangout จะเป็นกางเกงคาร์โก้ทรงกระบอกเล็กค่ะ มี หก กระเป๋านะคะ รุ่นนี้จะไม่มีแถบสะท้อนแสงนะคะ ส่วนรุ่นที่สองนะคะ จะคือรุ่น Runway Runway เรามี สิบสาม สีนะคะ ตัวนี้จะมีแถบสะท้อนแสงขนาด หนึ่ง นิ้วครึ่งติดอยู่ตรงช่วงบริเวณเข่านะคะ ถัดมานะคะจะเป็นรุ่นโทเวค่ะ โทเวเราจะมีแถบสะท้อนแสงทั้งหมด สอง แถบนะคะ รุ่นนี้ก็จะเท่ขึ้นมาหน่อย มันก็ยังเป็นกางเกงคาร์โก้อยู่นะคะ หก กระเป๋า ถัดมานะคะ อีกอันหนึ่งของเราก็จะเป็นกางเกงรุ่นไรเดอร์ค่ะ ไรเดอร์จะไม่มีแถบสะท้อนแสงนะคะ แต่ว่าจะเป็นกระเป๋าสีค่ะ เอาไว้ mix and match ได้ตามสมมติ อย่างเช่น บริษัทของคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ โลโก้ทีมเป็นสีกรมแดงอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อยูนิฟอร์มก็จะเป็นสีกรมแดงกางเกงเราก็ทำมาให้เป็นสีกรมแดง ส่วนอันนี้นะคะก็จะพัฒนาต่อมาจากรุ่นไรเดอร์นะคะ ก็คือรุ่น Super Rider ค่ะ Super Rider ก็จะเป็นกางเกงที่เป็นกระเป๋าสีนะคะ แล้วก็ติดแถบสะท้อนแสงสองแถบค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นรุ่น Limited ของของโรงงานเราเลยนะคะ คือรุ่น Express รุ่นนี้senior หัวหน้างานชอบใส่กัน เพราะว่ามันจะพรีเมียมแล้วก็พิเศษตรงที่กระเป๋าข้างๆของของกางเกงเนี่ยค่ะ จะเป็นกระเป๋าทรงกล่องนะคะ จะใส่ของได้เยอะมากเลย ทั้งหมดนี้ที่เห็นเนี่ยค่ะจะเป็นกางเกงทรงกระบอกเล็กนะคะ
ใส่แล้ว work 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 เวีย Thailand ใส่เลย work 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 เวีย